ลำดับอานิสงส์ของการให้ทาน ถวายทาน ตามเนื้อนาบุญ เรียงจากน้อยถึงมาก พร้อมเปรียบเทียบอานิสงส์แต่ละลำดับ หนึ่งถึงสี่ ให้ทานแก่ผู้ครองเรือนหรือสัตว์ หนึ่ง ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน แม้จะเป็นสัตว์ก็ยังมีบุญ แต่ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานแก่มนุษย์ทุศีลเพียงหนึ่งครั้ง สอง ให้ทานแก่มนุษย์ทุศีล ผู้ที่ยังไม่มีศีลแต่ยังเป็นมนุษย์ ย่อมเป็นเนื้อนาบุญมากกว่าสัตว์ ให้ทานแก่มนุษย์ทุศีลร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานแก่ผู้มีศีลห้าเพียงหนึ่งครั้ง สาม ให้ทานแก่ผู้มีศีลห้า คฤหัสถ์ผู้ประพฤติดี ผู้มีศีลห้าคือผู้ละเว้นเบื้องต้นแห่งบาปทั้งหลาย ให้ทานแก่ผู้มีศีลห้าหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานแก่ผู้ถือศีลแปดเพียงครั้งเดียว สี่ ให้ทานแก่ผู้มีศีลแปด อุบาสก อุบาสิกา แม่ชี ปฏิบัติอุโบสถศีล เนื้อนาบุญนี้ยิ่งสูงขึ้น เพราะเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ให้ทานแก่ผู้มีศีลแปด หนึ่งร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่า ให้ทานแก่ผู้มีศีลสิบเพียงครั้งเดียว ห้าถึงสิบสอง ถวายทาน แก่ผู้ครองสมณเพศ หรืออริยบุคคล ห้า ถวายทานแก่ผู้มีศีลสิบ สามเณร ผู้ถือพรตเคร่งครัด เริ่มเป็นนักบวช ถือศีลมากกว่าอุบาสก ถวายทานแก่สามเณรผู้มีศีลสิบ หนึ่งร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่า ถวายแด่ภิกษุผู้มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เพียงหนึ่งครั้ง หก ถวายทานแก่ภิกษุผู้มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ภิกษุสงฆ์ที่ปฏิบัติตามวินัย ถือศีลบริสุทธิ์ ถวายแด่ภิกษุสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่า ถวายแด่พระโสดาบันเพียงหนึ่งครั้ง เจ็ด ถวายทานแด่พระโสดาบัน พระอริยบุคคลขั้นต้น ผู้ไม่ตกอบายอีกต่อไป ถวายแด่พระโสดาบันหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้น้อยกว่า ถวายแด่พระสกทาคามีหนึ่งครั้ง แปด ถวายทานแด่พระสกทาคามี ผู้จะกลับมาเกิดอีกเพียงครั้งเดียวแล้วดับทุกข์ ถวายแด่พระสกทาคามีหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้น้อยกว่า ถวายแด่พระอนาคามีหนึ่งครั้ง เก้า ถวายทานแด่พระอนาคามี ผู้ไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกเลย ถวายแด่พระอนาคามีหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่า ถวายแด่พระอรหันต์เพียงหนึ่งครั้ง สิบ ถวายแด่พระอรหันต์ ผู้สิ้นกิเลสโดยสมบูรณ์ ไม่เวียนว่ายอีกต่อไป ถวายแด่พระอรหันต์หนึ่งร้อยครั้ง อย่างน้อยกว่า ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าเพียงหนึ่งครั้ง สิบเอ็ด ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เองโดยลำพัง แม้ไม่มีครู ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้น้อยกว่า ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงหนึ่งครั้ง
สิบสอง ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยอดเนื้อนาบุญสูงสุดของโลกและเทวดา แม้ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่า ถวายทานแด่คณะสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธานเพียงหนึ่งครั้ง สิบสาม ถวายสังฆทาน ถวายทานแด่คณะสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธาน บุญยิ่งใหญ่เพราะไม่เจาะจงและรวมองค์ศาสดาไว้ในหมู่สงฆ์นั้น แม้ถวายสังฆทานเช่นนี้ร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าการสร้างวิหารทาน เช่น การสร้างวัด ศาลา โรงฉัน หรือสถานที่รองรับพระศาสนาเพียงหนึ่งครั้ง สิบสี่ สร้างวิหารทาน เช่นการสร้างวัด ศาลา โรงฉัน โรงเรียน หรือสาธารณสถานเพื่อพระศาสนา แม้สร้างวิหารทานหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยอย่างแท้จริงจากใจบริสุทธิ์เพียงครั้งเดียว สิบห้า อภัยทาน ให้อภัยจากใจบรรเทาความพยาบาท การปล่อยวางความโกรธ ความเคียดแค้น ด้วยเมตตา แม้ให้อภัยทานร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่า การให้ทาน สอนธรรม หรือเผยแผ่ธรรมะเพียงหนึ่งครั้ง สิบหก ธรรมทาน การให้ธรรมะ เผยแผ่ธรรมะ เป็นยอดของทานทั้งปวง เพราะนำผู้อื่นออกจากทุกข์ด้วยปัญญา แม้ให้ทานวัตถุพันครั้ง หมื่นครั้ง ยังไม่อาจเทียบได้กับธรรมทานเพียงครั้งเดียว สรุปท้าย ข้อ หนึ่งถึงสิบสอง คือลำดับของผู้รับทานที่เป็นเนื้อนาบุญจากน้อยไปหามาก ข้อ สิบสาม คือการถวายทานแบบไม่เจาะจง ซึ่งยกระดับบุญให้สูงยิ่งขึ้น ข้อ สิบสี่ถึงสิบหก คือประเภทของทานที่ยิ่งสูงล้ำ โดยเฉพาะธรรมทาน ซึ่งเป็นยอดของทานทั้งปวง